เรียนคุณครูประจำรายวิชาที่เคารพกับผมนายชัยรัตน์ ชัยชมพูนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง
ดิฉันนางสาวกุลธิดาสุรละคร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะชัยรัตน์คะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอการอ่านบทประพันธ์และโครงสร้างของมานวกะฉันท์แปดครับครับซึ่งการอ่านมานวกะฉันท์แปดมีดังต่อไปนี้ครับ ล่วงรู้ประมาณการอนุกรมหนึ่งนานิยมท่านทวิชงเมื่อจะประสิทธิ์วิทยยงเชิญวรองค์ เอกกุมารเธอจะระตามพรามณะไป โดยเฉพาะในห้องระหุฐาน จึงพฤติถามความพิสดารขอทัพประทานโทสะและไข ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการอ่านมานวกะฉันท์แปดครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอแผนผังของมานวกะฉันท์แปดนะคะ มานวกะฉันท์แปดจะมีแผนผังดังนี้ค่ะ คารุละหุละหุคารุ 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 ค่ะ จะสังเกตได้ว่าแผนผังของมานวกะฉันท์แปดนะคะ คำแรกและคำสุดท้ายจะเป็นคำคารุหรือที่เรียกว่าคำหนักค่ะ และสองคำตรงกลางนะคะ คือคำละหุหรือที่เรียกว่าคำเบาค่ะ
ครับต่อไปนะครับจะเป็นการถอดบทประพันธ์ของมานวกะฉันท์แปดครับเมื่อเวลาผ่านไปได้ระยะหนึ่งท่านอาจารย์ก็เชิญให้ศิษย์คนหนึ่งเข้าไปพบเป็นการส่วนตัวเพื่อสอนวิชาเมื่อได้อยู่ในที่ลับอาจารย์ก็ถามว่าวันนี้กินข้าวกับอะไรอร่อยไหมราชกุมารนั้นก็ตอบว่าอร่อยดีแล้วก็เล่าเรื่องขำขันให้กันฟังส่วนวิชานั้นอาจารย์ก็ว่าจะสอนให้พร้อมๆกันแล้วอาจารย์ก็เรียกศิษย์ทีละคนพบเพื่อสอบถามเรื่องดังกล่าวจนครบหมดทุกคนแต่ราชกุมารนั้นเมื่อสอบถามกันว่าอาจารย์สอนอะไรให้ท่าน เมื่อต่างตอบความจริงว่าอาจารย์ก็แค่เรียกไปถามว่ากินข้าวกับอะไรอร่อยไหมก็ไม่มีใครเชื่อใครต่างเริ่มหวาดระแวงในกันและกันหาว่ามีสิ่งปกปิดเพื่อนฝูงต่อมาก็แตกความสามัคคีไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนดังเดิม ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านบทประพันธ์และโครงสร้างของมานวกะฉันท์แปดหากผิดพลาดประการใดนะครับพวกเรานะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับพวกเรานะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ